สวัสดีโซเชียลแคม ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว ก็ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว <laughs> รักมากไม่นอกใจ
ตอนนี้หนูกลับไปดูคลิปที่หนูเคยโพสต์ไว้อันเนี้ยอย่างเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยหนูรู้สึกยังไงคะ
อายอะ <laughs> ตอนนั้นมันน่ารักมากตอนนี้ไม่น่ารักแล้ว
เราดูไปขำไปแต่ชีน่ารักนะแต่11รอดอเขาว่าเธอแรด
ค่ะแรดค่ะ คือเอมมี่ไม่ได้ไปบอกรักสามีใคร
มีคนเขาว่าหนูเป็นเด็กใจแตกอะค่ะ
เอมมี่ไม่แคร์หรอกค่ะว่าเขาจะว่ายังไงคือเอมมี่เป็นตัวของตัวเอง
ถ้าหากมันถอยเวลากลับไปได้หนูจะโพสต์ไหมคะวันนั้น
ก็จะไม่อัดคลิปเลยนะคะ
เหรอ
<laughs> ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่อัดคลิปแบบนี้ค่ะ
หน้านี้ได้ข่าวว่าทุบมาทั้งหน้าเลยเหรอคะหนู
อ๋อไม่ค่ะ <laughs> เดิมๆทั้งหน้าเลย
ฟันที่ยังดัดอยู่ใช่ไหมคะ ก็สนใจแต่นมหนูเท่านั้นเลยของจริงหรือเปล่าคะลูก
ค่ะ ทำมาค่ะ
500 ซีซีใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูยังคิดจะไปทำเพิ่มอีกเหรอคะ
อยากจะไปใส่สัก600ค่ะ
หนูไปใส่หน้าอกเนี่ยเพื่ออะไรคะหนูกำลังจะเอามาแบบมัดใจชายเหรอคะ
มี่ชอบแบบว่าชอบแบบแซ่บๆ
และสำหรับแฟนๆที่ไม่อยากพลาดความสนุกของรายการแซ่บๆทางช่อง 2 ก็รีบกด Subscribe ตามนี้ได้เลยนะรับรองว่าความแซ่บจะส่งตรงถึงคุณแน่นอนกดสิกดตรงนี้
ช่อง 2 บันเทิงถึงรถถึงคุณ